นี่คือทริปต่างประเทศครั้งแรกของนัตตี้ ที่นอกจากจะได้ท่องเที่ยวที่สวยงามทั้งที่ประเทศจีน และประเทศเวียดนาม พร้อมเดินทางกับพาหนะหัวใจใหม่อย่าง isuzu mu-X สองจุดสอง ddi maxforce รุ่น Ultimate ในเวียดนาม กับการขับรถในต่างประเทศครั้งแรก เรื่องราวทั้งหมดจะถูกเล่าในกล้องข้างรถค่ะ กล้องข้างรถกลับมาแล้วค่ะ ห่างหายไปนานเพราะทำรีวิวกันรัวๆ ในคลิปนี้ขอพาทุกท่านไปท่องเที่ยวประเดิมปี สองพันยี่สิบห้า กับทริป isuzu สองจุดสอง ddi maxforce กับเส้นทางจีนเวียดนาม ซึ่งนัตตี้ได้เดินทางเป็นกลุ่มที่สองค่ะ โดยแผนทั้งหมดเราจะเดินทางกันไปที่จีนก่อน ไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆที่สวยงาม จากนั้นเราจะนั่งรถทัวร์ไปที่ชายแดนจีนเวียดนาม เพื่อมาขับรถฝูง isuzu สองจุดสอง ddi maxforce เข้าตัวเมืองเวียดนาม ระยะทางรวมๆกว่า สามร้อย กิโลเมตร ก่อนจะไปถึงการขับรถและรับรู้สมรรถนะเครื่องยนต์ใหม่นั้น นัตตี้ขอพาคุณผู้ชมไปผ่อนคลายด้วยการท่องเที่ยวในจีนก่อนค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นใน
ประเทศจีน
เมืองหนานหนิง
ใช่ที่หนานหนิงก็เขาบอกว่าร้านนี้มันเป็นร้านแบบชื่อดัง
นะ อ่า อ่า
ก็ถือว่าคนในประเทศเขาก็
ดังดังเพราะว่าเออชื่อเสียงหรือว่าดังเพราะคนมันคุยกันวะ
ก็คนคุยกันอะดังแน่นอนเฮ้ยแต่เมื่อกี้ที่เราฟังในไกด์พูดอ่ะอันนี้เป็นความรู้เลยนะที่เราเห็นว่าคนจีนคุยเสียงดังดูไม่มีมารยาทไม่ใช่นะ
อ่าอ่า เออ ไม่
ผู้ใหญ่อ่ะเขาจะถือกันนะถ้าเด็กคุยกับผู้ใหญ่แล้วพูดเสียงเบาอ่ะคือเป็นการที่ไม่มีมารยาท
อ่าไม่มีมารยาทใช
ต้องคุย่เสียงดังให้เขาได้ยินเพราะว่าบางคนอาจจะหูไม่ค่อยดีให้พูดเสียงดังมันคือมารยาทที่ดี
ใช่ อ่า จะ อ่าเออเออ
พูด พูดเสียงเบาแบบบ้านเราคือมารยาทไม่ดี
มารยาทไม่ดีแต่บ้านเรากลับกัน
อ่าใช่ใช่ก็เลย บ้านบ้านเราจะกลับกัน
พูดเสียงดังพูดเสียงดังแปลว่าคนไร้มารยาท
ใช่นะครับก็จะ
นะเรามาดูกันที่เมนูอ่ะก้าวถือเมนูภาษาจีนพี่ถือเมนูภาษาไทย
อิตาลากิมัสเฮ้ย
อันนี้เป็นที่ไกด์เขาแปลมาให้
ใช
เนาะ
่
ไหนก้าวหยิบอันของประเทศจีนมาดิ
จริงๆแนะนำให้พี่นัตตี้กินอันนี้ปิงทะเลเขาไม่ยอมกิน
ไม่กิน
อร่อยของดี
ก็น้องก้าวบอกว่าอยากกินอะไรอยากกินหอยนางรมห้าตัวแล้วคือคนเดียวอ่ะคือเสี่ยงไปไหม
หอยนางรม โอ้กินมาเป็นกิโลแล้วโอ้โห
น่ากลัว
หอยนางรมไม่มีอะไรเลยคือมันเป็น
ทุกอ่างงัวยังมีอ่ะ
ใช่คือมันมันเป็นสูตรที่คนญี่ปุ่นทำนะที่เนี่ย
อ่า
อ่าแค่มันอยู่ประเทศจีน
คือเขาบอกเขาบอกว่ามันเป็นร้านที่
นี่อย่างอันนี้อันนี้ดู
ชื่อดัง
นี่เป็นของญี่ปุ่นน้ำสาหร่าย
อันนี้คือ
เฮ้ยสาหร่าย
อันนี้คือเห็ดใช่เอ้ยไม่อะไรนะ
สาหร่าย
สาหร่ายยำสาหร่ายเนาะ
อืม
เออ อันเนี้ย เนี่ยเนี่ยก้าวกูกูจะเอาความรู้ให้ อันเนี้ยเขามีชาให้ใช่ไหม เขาไม่ได้เอาไว้ให้ดื่มนะ
ทำไมอ่ะ
เอาไว้ให้ล้าง
ตายแล้ว
หยอกหยอกหยอกเอาไว้เออ
เฮ้ยแต่แต่เอาจริงไอ้ชาชาชาไม่แยกชาเขาหอม แต่มันเป็นชาแบบชาจีนอ่ะมันต้องเป็นไม่ใช่คนที่ชอบรสชาติแต่ชอบกลิ่น
เออ เพราะว่ากลิ่นมาครั้งแรกก็แบบ
เพราะอย่างอย่างชาใช่อย่างชาพวกชาญี่ปุ่นมันจะเป็นรสอะไรแต่ว่านี่คือชาแบบชา
ปกติเราจะชินกับของหวานไงชาหวาน
original มันไม่ได้ผสมแบบอะไรเลย
ใช่ ถูกเนาะ
อย่างเงี้ยจะ ถ้าถามผมแบบเนี้ย แบบเนี้ยดีอันนี้พี่ปี้พี่ปี้สั่งแล้วไม่รู้ผมซับแล้ว
พี่เขาสั้นแล้ว <laughs> เอาอะไร
ไข่กุ้งเอากี่ชิ้น
อืม
เอาไปเลย
เอามาลองสองก่อนก็ได้พี่
อืมผมเลยห้าเชื่อผมยังไงก็หมด
ห้านะ สงสารเชฟหน่อยดิเว้ย เชฟเขา เขาเขาเป็นปานีต
ไม่รู้หิว
<laughs> ตอนนี้เรา อันนี้น่าจะเป็นเมนูฟัวกรา ซอส red wine พร้อม top on top ด้วยคาเวียร์ แม่งกูไม่น่าดูสารคดีมาก่อนเลย มันนึกรสชาติไม่ออกอะ มันนึกไม่ออกจริงๆอะคือรู้สึกว่ามันมีความแบบ สดชื่นของ แอปเปิลที่อยู่เนาะแล้วก็มีตัวซอส red wine ไอตัวซอสสีแดงๆด้วยเนาะที่ on top อยู่ข้างบน ขนมปังแล้วก็ตัว ฟัวกราด้วยเนาะ แต่รู้เลยว่าไม่ได้เลี่ยง อร่อยอยู่ อร่อยอยู่ เราพามาดูห้องที่คราวพลาซ่าหนานหนิงนะคะ วิวห้องของเรา โห นี่มันวิวเมืองชัดๆนะ วิวเมืองชัดๆเนี่ย โอ้โห ให้ผู้ชมดูเลยนะ เมืองหนานหนิงเป็นเมืองที่แสงสีแบบ โห เรียกว่าจัดเต็มจริงๆนะ เนี่ยข้างล่าง โห วันนี้วันแรกเนาะจากกรุงเทพสุวรรณภูมิมาที่หนานหนิง คืนแรกก็ประมาณนี้ พักผ่อนเนาะเดี๋ยวก็ไปทำธุระส่วนตัวเดินท่องเที่ยวชมสิ่งสวยงามในเมืองหนานหนิงเนาะแล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ใน Day สอง ของวัน พรุ่งนี้นะคะ
สำหรับคนจีนเนี่ยค่ะก็คือไปแล้วอะค่ะก็รู้สึกไหนๆไปแล้วอ่ามีอะไรที่น่าเที่ยวไปเที่ยวเถอะ
มาเรามาถึงที่น้ำตกเตอร์เทียนแล้ว
อ่า เต๋อเถียน
เตอร์เออเตอเตอเตอ
เต๋อเต๋อเฉียนเต๋อเฉียนเออเต๋อเถียนนั่นแหละอ่าอ่าง่าย
เตอเทียน เนาะ เนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวข้างบน เขาบอกว่าเดินง่ายๆ เดินสบายๆ สบายจริงเปล่ากูไม่รู้
ๆเออไม่รู้
เดี๋ยวเราต้องลองดู
ลองดูแล้วกัน
โอเคไป
ก็ไปดูข้างบนกัน
นี่เรากำลังเดินมาที่ขึ้นไปที่จุดชมวิวน้ำตกเต๋อเถียนเนาะแล้วเราก็จะเห็นวิวนี้ แล้วเราก็พูดไปพร้อมๆกันว่า วิวสัน เป็นฤดูที่ทางไกด์บอกว่าคือ เป็นช่วงฤดูน้ำน้อยด้วย ช่วงฤดูหนาวน้ำน้อยนะ เพลงโคตรปลุกใจชิบหายเลย กูโคตรรักชาติเลย ไปเดี๋ยวเดินกันไปต่อ เส้นทางยังอีกยาวไกล ตอนนี้หลังจากที่เราไปดูวิวน้ำตกกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปร่องเรือไม้ไผ่กันนะคะ ก็คิดอยู่ในใจว่าล่องเรือไม้ไผ่ก็มีเพลงหนึ่งที่อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมนั่นก็คือล่องเรือมาหารักสักคน ร้องถูกร้องผิดไม่รู้เลี่ยงลิขสิทธิ์เอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเราล่องเรือแพกันดีกว่าเนาะ
ชวนใคร ไป
ชวนกรุ๊ปเราเนี่ยแหละกรุ๊ปอีซูซุ
วันนี้จะพานัตตี้ไปล่องไปล่องแพหารัก
ไปล่องแพ หารัก
หารักแต่จะ
หารักแท้
แต่จะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่นน่ะสิ
อืม
<laughs> เราต้องไปดูเราต้องไปดูกัน แต่ก็บอกเลยว่า เนี่ยทาง ลงไปล่องแพ
แต่ คือตอนนี้เราอะปวดเข่ามาก เพราะทั้งเดินขึ้นและเดินลง
โถตายละเราเราต้องบอกว่ากรุ๊ปของเราอ่ะมันเป็นกรุ๊ปวัยรุ่น
ใช่
วัยรุ่นโอเคเลยเนาะ
ใช่ แต่ว่า
อืม
ทางเดินมันก็โอเคมาก
สร้างมาแกล้งพวกเราชัดๆอืม
เออ แต่เสียดายนิดนึงว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าน้ำ
อ่าหน้าน้ำใช่
ถ้าหน้าน้ำน้ำน้ำตกก็คงจะสวยกว่านี้แต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งจีนเนี่ย
ใช่ อ่า
อ่าสูงสามชั้น
อ่า
อ่า แต่ฝั่งเวียดนามนั้นเหลือชั้นเดียวแต่ว่าฝั่งเวียดนามเขาไม่ได้โปรโมทอ่ะ
อ่า
เราก็เลยมาร่วมโปรโมทฝั่งจีนเพิ่มเข้าไปอีก
อ่า ใช่ อุ๊ย แล้ววิวสวยด้วยนี่ แล้วเพลงก็คือดีมาก ไอ้หน่ามึงเอาเพลงเพลงอื่นมากลบลิขสิทธิ์ด้วยนะ ล่องเรือมาหารักสักคน น้ำตกเต๋อเทียน หรือที่ทางฝั่งเวียดนามเรียกว่า บานชกวอเตอร์ฟลอร์ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของป่าเขาสีเขียว ที่สวยงามอุดมสมบูรณ์ ยังตั้งอยู่ระหว่างชายแดนของสองประเทศอย่างจีนและเวียดนาม ไม่เพียงเท่านั้นยังมีความอลังการยิ่งใหญ่ เป็นน้ำตกชายแดนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย น้ำตกเต๋อเทียนตั้งอยู่บนแม่น้ำกุ้ยเชิน ระหว่างชายแดนประเทศจีนเวียดนาม บริเวณหมู่บ้านเตอร์เทียน เมืองฉงจั่ว เขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วง ประเทศจีน และในเขตดำทุย จังหวัดกาวบัง ประเทศเวียดนาม อยู่ห่างจากตัวเมืองหนานหนิง เมืองเอกของกว่างซีจ้วง ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองก่าวบังประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร น้ำตกแห่งนี้เกิดจากความต่างระดับของแม่น้ำ มีความกว้างประมาณ สองร้อย เมตร และสูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เมตร หากมองจากด้านบนจะเห็นว่าน้ำตกทางฝั่งเวียดนามจะเป็นน้ำตกที่มีเพียงชั้นเดียว น้ำตกจะไหลลงมาเป็นสายยาวอย่างสวยงาม ส่วนทางด้านฝั่งจีนนั้นจะแบ่งออกเป็นสามชั้น ไหลลดหลั่นกันมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการ นอกจากความยิ่งใหญ่ของน้ำตกแห่งนี้แล้ว สิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจน้ำตกเต๋อเทียนก็คือ น้ำที่เป็นสีเขียวมรกตใส และธรรมชาติของป่าเขาอันอุดมสมบูรณ์ที่อยู่รายล้อม
อยู่กันตรงนี้เลย โอ้ สวย
สวยมากค่ะ สวยสุดๆ สวยมาก สวยมาก ตอนนี้กำลังจะเดินไปรับประทานอาหารเที่ยงกันนะคะ แต่ตอนนี้ มี ambulance ไหม เขาบอกว่าเดินง่ายๆ เดินสบายๆ มี ambulance ไหม สุดๆเลยอ่ะ
ทานข้าวแล้วค่ะ
ที่สุด ไม่ไหวจริง ทางไกด์บอกว่าเหมือนพาเรามาออกกำลังกาย ตอนนี้ ตอนนี้เราไม่อยากออกอะไรแล้ว คือเหนื่อยแล้ว และนี่คือผู้ร่วมชะตากรรม <laughs> โอ้
แต่ที่ไกด์บอกว่าใกล้เนี่ยคือไก่แล้วก็ไก่คือไก่ไก่
เนี่ย
หมดเถอะ
หมดแล้วแหละ หมดแล้วแหละ เนี่ย กายเหรอ ฟ้าบ นี่ เรียบร้อย จบแล้ว บันไดนรก Thank you Thank you สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ในวันที่สองเราก็มาถึงโรงแรมลักฉางชูกุ้ยฉินรีสอร์ทแอนด์วิลเลจเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนเนี้ยถ้าท่านผู้ชมเห็นด้านหลังอ่ะ อันเนี้ยคือการตกแต่งของโรงแรม <laughs> ไม่ใช่ว่าเขามามาป่าสวนอ้อยเนาะ ทางไกด์บอกว่าเป็น เมืองที่ทำเกษตรกรรมโดดเด่นเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะมีอ้อย มีแบบพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยสามารถปลูกได้ ตอนเนี้ยเราปลูกได้เกือบทุกอย่างยกเว้นทุเรียน ซึ่งทุเรียนเราอ่ะเขาบอกว่าทุเรียนที่ประเทศไทยอ่ะถือว่าเป็น number one อร่อยที่สุดแล้วคือคนจีนชอบมาก ขนมาเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ ตั้งแต่ที่นั่งรถมา สังเกตได้อย่างหนึ่งเลยคือแบบโอ้โหความแบบความเมืองต่างจังหวัดอะแต่อย่างเมื่อเมื่อวัน day one เนี่ยที่เราไปเมืองหนานหนิงกันเนาะก็จะแบบโอ้โหมันจะดูแบบหลากหลาย ดูเป็นเมืองสีสันเนาะเป็นเมืองเศรษฐกิจใหม่ของประเทศจีนอีกอีกอีกที่หนึ่งเลยนะคะ โรงแรมลักซ์ที่ฉางชูกุ้ยฉินรีสอร์ทแอนด์วิลเลจเนี่ยใหญ่มากท่านผู้ชม คือดูแบบว่า เอ้ย มันมีแค่ชั้นสองชั้น แต่คือแบบมีอาคารซอยยิบย่อยมากอะ่ะ คือแบบเนี่ย เดินมาเนี่ยจากจุด parking เดินเนี่ยลัดเลาะมาเป็นเขาวงกตอยู่ปื๊ดเนี่ยแล้วก็มาที่จุดตรงกลางก็จะแยกเป็น building สิบสอง แล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเป็นล็อบบี้และล็อบบี้เสร็จเนี่ยก็จะเป็น building หนึ่ง สอง สาม สี่แบบ โอ้โห คืออาคารเขาเยอะจริงท่านผู้ชม ตอนเข้ามาทางก็แบบ โอ้โห มันไม่ได้ดูดูแบบหรูหราหรืออะไรเลยนะ คือแบบทางแบบเหมือนเราขับไปในทางหลวงชนบทแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทางลาดยางดีๆ แต่คือสองข้างทางก็คือแบบเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอะเนาะเนี่ยท่านผู้ชม เดินเข้ามาก็เนี่ยจะมีศาลาพักผ่อนนะ อยู่ด้านซ้ายแล้วก็เนี่ยด้านขวาก็จะเป็นสวนคือแบบงงมากเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ย นี่ท่านผู้ชม แล้วเราก็ออกมาถงโถงล็อบบี้แล้วนะตรงด้านซ้าย พอเราเข้ามาด้านขวามือของท่านผู้ชมอ่ะเข้ามาจากลิฟต์ใช่ไหมก็จะเป็นโซนบาร์เนาะแล้วก็ reception แล้วก็เนี่ยที่นงที่นั่ง คือเยอะจริงแล้วก็ดูแบบมินิมอลเนาะแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมดูคือ นี่คือวิวตรงโถงล็อบบี้โห อยากจะแช่ภาพนี้เอาไว้นานๆ แล้วตะโกนไปพร้อมกันว่า วิวสัน คือแบบมันสวยมาก คือมันเป็นวิวแบบด้านซ้ายก็ภูเขา ตรงกลางก็คือบ่อน้ำเนาะ แล้วคือเบื้องหน้าเราก็คือทิวภูเขาอีก สิ่งที่นัตตี้ได้ข่าวมาว่าโรงแรมลักซ์ที่ทริปนี้เรามาพักกันเนี่ย ราคาก็ไม่ใช่ย่อยด้วยนะ แล้วจองยากด้วย โอ้โห ใน Day สามเนี่ยเราก็จะนั่งรถบัสไปที่ด่านชายแดน เพื่อจะข้ามชายแดนจากจีนไปเวียดนามและพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวขับรถและในทริปนี้ที่เราจะมาขับกันเนี่ยก็จะเป็น Isuzu mu-X เครื่อง สองจุดสอง ddi MaxForce จะเป็นยังไง แล้วขับที่เวียดนามด้วย จะบันเทิงแค่ไหน เดี๋ยว Day สาม นัตตี้พาไปทดลองขับกันนะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้า Day ที่เท่าไหร่แล้วนะเก้า
Day สาม
Day สาม
Day สาม
ซึ่งวันนี้เราจะนั่งรถบัสไปที่ด่านชายแดน
ใช่
ที่ประเทศจีนนี่มีพี่ทูน
อ่าไปทูนครับ
ซึ่งเนี่ยแหละค่ะสามคนนี้เราจะอยู่คันเดียวกันนะคะ คันที่เก้า
เหรอใช่ไหมเออจำเลขไม่ได้
ใช่ เก้าคันที่เก้าเก้าช่วยช่วยจำด้วยนะ
รู้แต่ว่าขึ้นคันไหนก็คันนั้นน่ะจำเลขไม่ได้เพราะเราพอดีว่ามันเป็นขาเข้าไปเวียดนามมันน่าจะง่ายกว่าเข้ามาจีนมันไม่เหมือน
อืม อืม
คนบอกว่าที่ไปเข้าจีนเนี่ยมันจะยากกว่าแต่อันนี้ก็จะเร็วกว่าหน่อย
อ่า ตอนเช้าเราก็มากินข้าวเนาะ
ใช่
กินข้าวเช้าแล้วก็เดี๋ยว เราก็จะมูฟกันแหละ เดี๋ยวเราไปดูที่ด่านชายแดนว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับตามนั้น
แล้วเราไปเจอกันที่เวียดนามค่ะ
หลังจากท่องเที่ยวในจีนจนอิ่มตาอิ่มใจ จนล้นออกจากปาก นอนตะแคงยังไม่ได้เลยแล้ว ก็เดินทางไปที่ชายแดนจีน เพื่อไปพบกับฝูง isuzu สองจุดสอง ddi MaxForce ที่รอต้อนรับคณะกลุ่ม สอง โดยรถที่นัตตี้ได้ขับนั้น คือ Isuzu mu-X สองจุดสอง ddi MaxForce รุ่น Ultimate ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท คันนี้เป็นสีขาวมุกโดโลไมต์ต้องเพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ตอนนี้เราแวะรับประทานอาหารเที่ยงกันที่โรงแรมในห่างจากชายแดนเวียดนามมา สิบเจ็ด กิโลเนาะ สิ่งที่จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับทริปนี้นั่นก็คือนี่ค่ะ e-pass เหมือนคล้ายๆกับตัว Easy Pass บ้านเราแต่ตัวนี้เขาจะแปะเอาไว้ตรงไฟหน้าเนาะโคมไฟหน้าเลย แปะกันอยู่ฝั่งหนึ่งเนาะไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้มีด้วยหรือเปล่า อ่า ฝั่งฝั่งขวาไม่มีเนาะ มีแค่ฝั่งเดียว นั่นก็คือฝั่งซ้ายเนาะ เนี่ยแปะแท็กแบบนี้เอาไว้เลยนะ ก็คือสำหรับเข้าออกทางด่วนของเวียดนามเนาะ เข้าออกได้สบายเลยที่ไม่ต้องแบบเหมือนไม่ไม่มีธงมีแท็กเหมือน Easy Pass บ้านเรา อันเนี้ยใช้เป็นตัว เอ็น เอฟ ซี แท็กเนาะ พอมันจับสัญญาณได้ปุ๊บมันก็ติดบาทเข้าได้เลยเนาะ แต่เวลาใช้อย่างเงี้ยเขาทางไกด์ก็แนะนำว่าให้เว้นช่วงระยะเอาไว้สักหน่อยก็คือสักสามช่วงรถ อ่าสัญญาณก็จะจับได้แบบถูกต้องแม่นยำนั่นเองค่ะ
โดยในวันที่ สาม เป็นการเดินทางที่เราจะขับกันตั้งแต่ชายแดนจีนเวียดนาม ถึงอ่าวฮาลอง ระยะทางราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยเส้นทางในวันที่ สาม ใช้คำว่า หนึ่งวันพันกว่าแบบ ทั้งถนนยางมะตอย ถนนปูน ถนนลูกรัง ยันทางที่กำลังก่อสร้าง เรียกได้ว่าเส้นทางในวันดังกล่าววาไรตี้สุดๆค่ะ จนเราขับกันมาถึงโรงแรมในช่วงเวลาค่ำๆ เอาละค่ะ สำหรับในวันนี้ นัตตี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นคิวของน้องนัตตี้ที่ได้ขับ และไปท่องเที่ยวปิดท้ายทริปนั่นก็คือ ล่องเรือชมอ่าวฮาลองนั่นเองค่ะ เข้าสู่วันที่ สี่ วันสุดท้ายของ isuzu สองจุดสอง ddi maxforce Press Trip ก่อนที่เราจะไปขับรถกัน น้องนัตตี้ขอตัวไปล่องเรือหารักกันที่อ่าวฮาลองก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังร่องเรือออกจากอ่าวฮาลองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิวด้านหลังมันก็จะเป็นวิวเมืองวิวเกาะอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะ เนี่ย แล้วลมตอนนี้อากาศคือเย็นสบายนะสบายมากลมตีหน้าสบายสุดๆเนาะ
ฮาลอง เมืองแห่งนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจากธรรมชาติสุดตระการตาของอ่าวฮาลอง ที่มีสถานะเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติมาตั้งแต่ปี คศหนึ่งเก้าเก้าสี่ ผืนทะเลกว้างใหญ่ที่รายล้อมด้วยโตรกผา เกาะหินปูนตระหง่างามกว่า หนึ่งพันหกร้อย เกาะ กระจัดกระจายอยู่ในทะเล ชื่อฮาลองเบย์ในภาษาเวียดนามคือวิหาลอง มีความหมายว่า อ่าวแห่งมังกรผู้ดำดิ่ง โดยมีเรื่องเล่าตำนานพื้นบ้านกล่าวไว้ว่า ในอดีตชาวเวียดนามกำลังต่อสู้กับกองทัพผู้มารุกราน เทพเจ้าบนสวงสวรรค์จึงส่งมังกรลงมาช่วยเหลือ มังกรเหล่านี้ดำดิ่งลงสู่ท้องทะเล ทำให้อัญมณีและหยกกระจัดกระจายออกมาเป็นเกาะน้อยใหญ่ เป็นเกราะป้องกันผู้รุกราน กลายเป็นอ่าวฮาลอง และเป็นจุดเริ่มต้นการก่อตั้งประเทศเวียดนาม กิจกรรมไฮไลท์ของการมาท่องเที่ยวชมฮาลองเบย์ก็คือ
ล่องเรือชมทัศนียภาพอันงดงามของเกาะต่างๆ เช่น เกาะกัตบา เกาะต้วนโจว เกาะช้าง เกาะไก่ชน เกาะหลังคา และแวะชมถ้ำสวรรค์ หนึ่งในไฮไลท์ของฮาลองเบย์ที่มีโถงขนาดใหญ่สามห้อง มีหินงอกหินย้อยรูปทรงแปลกตาประดับประดาอย่างสวยงาม ทั้งรูปทรงเต่ายักษ์และนางฟ้า เมื่อกระทบกับแสงสีที่นำมาประดับตกแต่ง ก็ทำให้เห็นลวดลายประติมากรรมที่เกิดจากธรรมชาติได้อย่างชัดเจน ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวหลังจากออกปากถ้ำกันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมไม่ต้องท่านท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเสียงหอบหมดแรงแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังเดินออกจากถ้ำกันแล้วนะคะ เรียกว่าทางเข้าก็ลำบากทางออกก็ลำบาก โอ้โห และเราก็ออกสู่ปากถ้ำแล้วค่ะ เย้ สวยจริง แต่วิวข้างบนนี้สวยนะ สวยจริง สวยจริง ตรงนี้นะคะเราก็กำลังเดินลงจากถ้ำสวรรค์ลงไปสู่ที่จอดเรือนะคะ ขึ้นว่าเหนื่อยแล้ว ลงยิ่งเสียวกว่านะคะ พร้อมไหลได้ทุกเมื่อ ถ้าเราลงแบบไม่ระมัดระวังนะคะอืม จากมุมกล้อง
เอาคนเดียวใช่ไหม
คนเดียว โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถ Isuzu mu-X ในรุ่น Ultimate เครื่องยนต์ใหม่นะคะ นั่นก็คือ isuzu สองจุดสอง ddi maxforce นั่นเองค่ะ โอ้โห เรียกว่าในครั้งนี้ทาง isuzu พาสื่อมาทดลองขับที่ประเทศเวียดนามเลยนะคะ เรามาคุยกันที่เรื่องของเครื่องยนต์ดีกว่าว่าเครื่องยนต์ สองจุดสอง ddi maxforce ในครั้งนี้เนี่ยที่ทาง isuzu เขาเปิดตัวตั้งแต่สนามช้างเนาะว่ามันมีอะไรดีขึ้นมาบ้าง สิ่งแรกที่นัตตี้สัมผัสได้เลยนั่นก็คือเรื่องของอัตราเร่งต้นถือว่าดีมาก เหยียบคันเร่งปุ๊บคือรอบมาทันที ถือว่า รอบนี้ถือว่าทำการบ้านมาได้ดีมาก เพราะว่าในเครื่องยนต์ในรุ่นก่อนก็จะมีปัญหาในเรื่องของรอบต้นนะคะ เหยียบแล้วก็มีอาการอมรอบหน่อยๆเนาะช่วงไหลๆเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะคะสำหรับแรงม้าในเครื่อง สองจุดสอง ddi maxforce เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะโอ้ถือว่าแรงขึ้นใช้ได้เลย ตัวเกียร์ที่ทาง isuzu เขาพัฒนามาใหม่ก็คือเกียร์ แปด สปีดเนาะเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แต่พูดเลยว่าสำหรับในเครื่องยนต์ สองจุดสอง ddi maxforce เนี่ยถือว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆเนาะข้อดีของตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ddi maxforce เนี่ยนัตตี้คิดว่ามันเป็นเรื่องของอัตราเร่งที่พอรอบต้นมันดีขึ้นปุ๊บมันไม่ต้องมารอรอบเหมือนเครื่องก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เวลาเราจะขับในเมืองก็ดีหรือต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยก็เร่งแซงได้ทันใจเลย ไม่มีอาการแบบเหมือนรออื้ออะไรอย่างนี้อืมแล้วยิ่งมาอยู่ใน isuzu mu-X ด้วยก็เป็นรถรถครอบครัว พี พี วี ที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองนะคะอืมเรียกว่าทริปนี้หลากหลายประสบการณ์ค่ะ ตั้งแต่เราผ่านตมกันมาเราก็เห็นเส้นทางเวียดนามเราก็อึ้งกันแล้ว <laughs> ทั้งทางลาดยางก็มีเนาะแต่มันก็จะเป็นเลนสวนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาเจอทางแบบปกติอย่างนี้ในมอเตอร์เวย์อย่างนี้เนาะก็ถือว่าหลากหลายอารมณ์ดีนะไหนจะเรื่องของการบีบแตรของประเทศเวียดนามด้วย คือต้องบอกอย่างนี้ว่าการบีบแตรของประเทศเวียดนามอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นการบีบแตรแบบไปเรื่อยไปเรื่อยเป็นการบีบแตรเพื่อเตือนเพื่อนร่วมทางให้ระมัดระวังว่าเออนี่เรากำลังมาแล้วนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ครั้งนี้ของตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ddi maxforce เอามาด้วยนั่นก็คือเรื่องของพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะก็ขับง่ายขึ้นทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองก็ขับได้สบายๆเลย ไม่ต้องแบบยิ่งเป็นนัตตี้เนี่ยยิ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะตัวเล็กนิดเดียวก็สามารถขับได้นะ ในเมืองเนี่ยก็คือเบาแรงไปได้เยอะแล้วก็ขับต่างจังหวัดนี่ก็รู้สึกว่าแน่นกระชับดีนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินนอยบันในเมืองฮานอยประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห เรียกว่าทริปนี้บันเทิงเริงใจที่สุดสำหรับในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ในการพานัตตี้นะคะ และก็ทีมคาไซมาร่วมทริปทดสอบเจ้า isuzu สองจุดสอง ddi maxforce นะคะสำหรับในครั้งต่อไปหรือทริปไหนนัตตี้จะไปที่ไหนหรือหนาวจะไปที่ ประเทศไหนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในทริปต่อไปค่ะ บาย